เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม ค้างคาวครับ ค้างคาว2ตัว อยู่บนหลังคา เนี่ย ถ้าเกิดใครทำหลังคาแบบเนี้ย ผมบอกได้เลยว่า เป็นที่เกาะของค้างคาวชั้นดีเลย มันมีซี่ไงครับ แล้วตรงไหนก็ตามถ้ามันแบบว่ามีพวก ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ รับรองได้เลย แถวๆนั้นอาจจะมีค้างคาว แต่ตรงนี้โชคดีหน่อย เพราะว่า มันมีพวก กระถางต้นไม้รองรับ ขี้ค้างคาวมันก็เลยแบบว่าไม่ตกลงพื้น เห็นไหมครับค้างคาว หน้าเหมือนหนู มันก็เป็นค้างคาวตระกูลแบบพวกแม่ไก่อะ แต่เป็นค้างคาวตามบ้าน ผมว่านะ ถ้าเปิดเป็นค้างคาวแม่ไก่มันก็จะตัวใหญ่หน่อย ตรงนี้มันมี ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ไง นะต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่ตรงนี้ เนี่ยต้นเนี้ยครับ เห็นไหมครับผลของมัน เป็นอย่างนี้ จุดไหนที่มีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ รับรอง แถวๆนั้นมีค้างคาวแน่นอน จริงๆอ่ะมันมีทั้งหมด4ตัว อันนี้ก็คงออกหากินหรือ ไปอยู่ที่อื่น คงไม่ออกหากินหรอก เพราะเราจะพบมันหากินได้ตอนกลางคืน ผมเคยเห็นมันคาบลูก มะม่วงหาวมะนาวโหมา ก็เลยรู้ไงครับ ว่ามันกินลูกมะม่วงหาวมะนาวโห โอเคครับ ครับก็เมื่อกี้นี้ก็เห็นค้างคาวใช่ไหมครับ จริงๆแล้ววิธีที่จะทำให้มันไม่มาเกาะตรงบ้านเราอ่ะ ก็คือ โซแนกเนี่ย ผมเคยใช้นะ ใช้ได้ แต่เราก็ต้อง เหมือนปีนขึ้นไปแล้วก็ฉีดอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเกิดสมมติว่ากลิ่นมันหมดหรือฤทธิ์ของโซแนกมันหมดเนี่ย เดี๋ยวค้างคาวมันก็มา เกาะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้ก็คือต้องขยันขึ้นไปฉีดบ่อยๆ ใช้ไม่ได้ถาวร เปิดไฟ เปิดไฟเนี่ยใช้ได้แค่ชั่วคราว พอมันเริ่มปรับตัวได้ใช่ไหมมันก็ มาเกาะเหมือนเดิมเคยลองแล้ว ส่วนลูกเหม็นใช่ไหมลูกเหม็นที่แบบว่า หลายๆคนแนะนำเนี่ย ผมก็เคยใช้แล้วเหมือนกัน ลูกเหม็นน่ะที่ใช้อะนะ แขวนไว้ปุ๊บ ค้างคาวเนี่ย มันมาห้อยหัวอยู่ข้างๆลูกเหม็นเลย ใช้การไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการใช่ไหม คือค้างคาวเนี่ยเวลามันเกาะมันจะเกาะ พวกกันสาดหลังคาที่มันเป็นซี่ๆวิธีการก็คือว่า เราต้องเป็นกันสาดหรือ หลังคาที่มันแบบพื้นเรียบอะพื้นเรียบอะมันเกาะไม่ได้ อย่างต่อมาก็คือบางคนเขาพอมีกันสาด ไอ้ตรงกันสาดมันก็จะมีคาน ใช่ไหมไอ้ตรงคานเนี่ย มันก็จะมีนกมาเกาะ บางคนเขาใช้ตะข่าย มาติดเพื่อกันนกไอ้ตัวเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน ปรากฏว่ากันได้ทั้งนกกันได้ทั้งค้างคาว นะฮะ อีกอันหนึ่งที่ ผมแนะนำก็คือว่าอันนี้คือที่ใช้อยู่ ก็คือใช้เป็นผ้าใบกันสาดเนี่ยแหละ แบบลูดขึ้นลูดลงได้ ไม่จำเป็นต้องลูดลงให้หมดนะ ลูดลงแค่ครึ่งเดียวก็ยังได้เลยเพราะว่า คือลักษณะของค้างคาวเนี่ย มันจะ ไม่บินไปในที่ที่มันแบบเกะกะการบินของมันอ่ะ มัน เพราะว่ามันต้องห้อยหัวใช่ไหมมันต้องมีพื้นที่ในการที่จะบินมาเพื่อห้อยหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่มัน จะเกาะได้ก็คือมันต้องมองเห็นอ่ะมันต้องมองเห็นที่เกาะ ดังนั้นถ้าเกิดมีอะไรมาแบบเกะกะการบินมันไว้อ่ะมันไม่สามารถบินไซส์90องศาได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยผมเคยลองแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับ ค้างคาวตอนนี้มันบุกซอยไง แต่ละคนก็หาวิธีการป้องกันค้างคาวกันใหญ่ อันนี้ก็คือ อยากจะบอกว่าไอ้ที่วิธีการที่แชร์กันตามเน็ตเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลนะ <laughs> ใช้ไม่ได้ผลอันนี้คือลองมาแล้ว วิธีการของผมอะได้ผลแน่นอน วิธีการอื่นเนี่ยคือมันปรับตัวได้ก็จบ คือ ค้างคาวมันมาเพราะอะไรมันมีอาหารอาหารก็อย่างที่บอกก็คือเป็นพวก ผลมันมะม่วงหาวมะนาวโห่อย่างเงี้ยครับ หรือบางทีผมคิดว่ามันเป็นพวก ลูกมะเดื่อนะเพราะเคยเห็นอยู่ เคยเห็นเหมือนเป็นลูกกลมๆชมพู่คือตรงไหนที่มีขี้มันอะ เราบางทีเราก็จะเห็นเศษพวกใบไม้อาหารของมัน อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละตรงนั้นอ่ะคือจุดที่มันอยู่ตอนกลางคืนนะฮะ และไอ้ตรงจุดเมื่อกี้เนี้ยเป็นผมคนเดียวเลยนะ ที่แบบว่าเห็นว่าจุดที่มันอยู่ตอนกลางวันอ่ะคือจุดตรงนั้น ก็คืออยู่ในที่ที่มันค่อนข้างที่จะสงบเงียบบ้านที่มันร้างๆอยู่ครับ ประมาณนั้นแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยมันจะออกหากิน ประมาณหลัง 6 โมงเย็นแล้วก็ไปเกาะตามบ้านคน เพราะฉะนั้นอ่ะเราไล่มันไม่ไหวแน่นอนแล้วเวลามันขี้เนี่ย เละเทะเต็มไปหมดอ่ะถ้าเกิดตรงไหนที่มันอยู่นะครับ โอเคครับก็แค่นี้ครับ มาแล้วครับ เห็นไหม1 2 3ตัวเห็นไหมอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงริมนี้3ตัว เห็นไหมครับ ฝนตกแล้ว นี่ครับ เนี่ยขี้ค้างคาว เห็นไหม ตรงจุดที่มีก็คือจะเป็นลักษณะของ กันสาดหลังคาที่มันเป็นแบบที่บอกครับ อย่างอันนี้ เห็นไหมครับ ติดตาข่าย ถ้าติดตาข่ายอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะป้องกันได้ เนี่ยติดตาข่ายจริงๆอันเนี้ย ตั้งใจว่าจะ ติดกันนก ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ พอไป ป้องกันนกเนี่ยมันก็ช่วยได้เหมือนกันไง เนี่ยเห็นว่ามีตาข่าย วันนี้ มีอยู่2ตัวนะครับวันนี้ กำลังนอนอยู่เลย มันมีหมด4ตัวนะจริงๆแล้วอ่ะ โอเคครับแค่นี้แหละครับ อย่างที่เห็นเมื่อครู่ครับ จุดไหนที่แบบว่ามีค้างคาว พอเราเงยขึ้นไปก็จะเป็นหลังคากันสาดลักษณะที่บอก เพราะว่ามันเป็นซี่ไงค้างคาวมันก็เลยเกาะได้ โอเคครับจบครับ